จะเห็นว่าเทคโนโลยีสารสนเทศ และเทคโนโลยีดิจิทัลมีความเกี่ยวข้องกัน โดยเทคโนโลยีดิจิทัลเป็นส่วนหนึ่งของเทคโนโลยีสารสนเทศนั่นเอง เทคโนโลยีสารสนเทศเป็นศาสตร์ที่กว้างและครอบคลุมการใช้คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์โทรคมนาคมในการจัดการกับข้อมูล โดยเทคโนโลยีสารสนเทศมีความหลากหลายและครอบคลุมหลายด้าน เช่น ฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ อิเล็กทรอนิกส์ อุปกรณ์กึ่งตัวนำ อินเทอร์เน็ต อุปกรณ์โทรคมนาคม การพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ และบริการทางคอมพิวเตอร์ค่ะ ส่วนเทคโนโลยีดิจิทัลเป็นการใช้เทคโนโลยีที่ใช้สัญญาณดิจิทัลในการสร้าง จัดเก็บ และสื่อสารข้อมูล เทคโนโลยีดิจิทัลมีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วและไม่มีขีดจำกัด เช่น สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ สมาร์ทวอทช์ สมาร์ททีวี อุปกรณ์เสียงอัจฉริยะ และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆค่ะ สรุปนั่นคือ เทคโนโลยีดิจิทัลเป็นส่วนหนึ่งของเทคโนโลยีสารสนเทศ โดยที่เทคโนโลยีสารสนเทศถูกนำไปประยุกต์ใช้ด้านธุรกิจหรือองค์กรอื่นๆ โดยใช้คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์โทรคมนาคมช่วยในการจัดการข้อมูล ส่วนเทคโนโลยีดิจิทัลเป็นการใช้สัญญาณดิจิทัลในการสร้าง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ